สวัสดีครับตอนนี้ช่อง kokus channel นะครับวันนี้เราจะไปซื้ออะไรต้องมารอดูกันนะคะ ก็มาอยู่กันที่MR.DIY แล้วนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้เราก็จะมาซื้อของกันแล้ววันนี้เราไปเดินมาตามกันเลยนะคะทุกคนว่าจะซื้ออะไรบ้างเนาะ นี่แหละเราก็จะแบบว่าซื้อของ ซื้อของตอนนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสแล้วว่านี่ทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดูคริสต์มาสก่อน นี่เลย จะเป็นสายรุ้งแบบนี้นะทุกคนสายรุ้งอ่ะแบบว่าเอาไว้ไหนเดี๋ยวพิเศษ
อืมแล้วแต่
เดี๋ยวบ้านไหนดีกว่า อันนี้ก็ได้นะมันก็ดู อันนี้ดีกว่าเนาะ
อืม
เดี๋ยวก่อน21 บาทนะ อีกวะ หยิบมาสองอันครับ สามอัน แล้วนะ พลังบ้างคน อะไรของคนคริสต์มาสก็มีนะทุกคนเราลองเลือกดูกันเนาะอันนี้ลายแปลกๆดีมันไม่ค่อยสวยค่ะ ดูแล้วเนาะ แต่ก็ได้แต่ว่ามันเกินไปทุกคนเดี๋ยวเราก่อน เดี๋ยวเราเอา อันไหน เอาอันนี้ด้วยแล้วก็ อันนี้ด้วยนะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เปลี่ยนดีกว่านะทุกคนเอาอันนี้ดีกว่า27 บาทนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่าค่ะ ที่ว่าเรามาเจอกันตอนที่จะซื้อเสร็จเลยนะคะ ก็ตอนนี้เราก็ซื้อกันเสร็จแล้วนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์และก็ subscribe กันนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ